สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ย่างหนังกรอบกันนะคะ เราจะใช้ในส่วนของสะโพกไก่ 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีลูกผักชีนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะเป็นเครื่องปรุงปกติทั่วๆไป เดี๋ยวพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะใส่ลูกผักชีนะคะ อัตราส่วนของเครื่องปรุงรสพวกนี้นะคะ เราสามารถปรับเพิ่มรสได้เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหมักพักไว้แบบนี้นะคะ โดยการนำเข้าตู้เย็นค่ะ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราหมักพักไว้ในตู้เย็นครบ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็นำออกมาจากนั้นเราก็ เอาน้ำมันนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้คือใส่เพื่อให้เขาเคลือบไก่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ให้ติดที่ตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพราะวันนี้เราจะทำการย่างไก่ด้วย หม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันก็ย่างบนกระทะได้เลยนะคะ ใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำไก่ลงหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ ให้เรานำน้ำมันทาลงบนหนังไก่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสุขภาพนิดนึงจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ก็น้ำมันพืชธรรมดาเนี่ยได้เลยค่ะ นำเข้าหม้อทอดได้เลยนะคะ เราจะใช้ไฟที่ 160 องศานะคะ เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ครบเวลา 20 นาทีรอบแรกนะคะ ว้าว ตอนนี้นะคะ หนังมันก็เริ่มกรอบแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อไก่แต่ยังไม่สุก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เราทาน้ำมันลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ตัวหนังไก่ค่ะ น้ำมันเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้หนังไก่มีความกรอบขึ้นมานะคะ และที่เราให้ใช้ไฟแค่ 160 ก็คือเพราะว่าต้องใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆย่างเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เขาค่อยๆสุก แล้วก็หนังก็จะมีความกรอบมากขึ้นค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็นำไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันอีกรอบนึงค่ะ ซึ่งรอบนี้เราก็จะใช้ไฟที่ 160 องศาเท่าเดิม แต่จะใช้เวลาแค่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ กลิ่นหอมตลบอบอวนทั่วบ้านเลยล่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะ ไก่ย่างหนังกรอบๆ อร่อยมากๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไก่ย่างสูตรนี้หนังกรอบทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ